ดูดีกว่ากองละครคุณหนูฉันทนาครับว่า
เขาจะ on air แล้วไปดูกันว่าแต่ละคนแสดงเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ
ใช่พรุ่งนี้
ไปดูเบื้องหลังกันค่ะ
ไม่ได้ มันสิ้นเปลือง
อะไรตกใจ
ครับครับ ถ้าอยากจะกินพิซซ่าจะยอมให้กินไหม จะยอมให้กินไหม
คนกลางคนกลางอยู่กลางไว้
ระวังมันสั้น
กลางไว้
คนกลางคนกลาง
คนกลางหลังอ่ะ
ไม่มองเหลือเลย
สองคนจะขยับเลย
คนไหนล่ะ
นะระวังสั้น
อยู่กลางเขาไว้
โอ้เปื่อนบุ
ลองครับผมบี ประดิษฐ์ประดิษฐ์ พร้อมไปจริงครับ4 3 2
วันนี้ฉันอยากกินตับหวาน ไม่ได้
อะไรตกใจเนี่ย
ใบไม้ไหม
ครับ ครับ หยุดก่อนครับข้างหลังอยู่
เฮ้ยเยอะไปสูงไป
ข้างบนเมื่อกี้ตรงนี้มันไม่เห็นเลยนะพี่
เดี๋ยวเขาทำใหม่เขาทำใหม่หนึ่งนี่สอง
มีติดหัวด้วยเหรอ มันจะไปทางนี้มาก
ตรงกางเกงด้วยเพราะมันจะสลัดเท่าไหร่มันสลัดไม่ออก
ไม่เล่น
ข้างหน้าเนี่ยนะ
ข้างหลัง
เฮ้ยข้างหลังนี่ เยอะเลย ข้างหน้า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  สองตัวเลยข้างหน้าสองตัวข้างหน้าสองตัว ต้อง
เราอยากได้ของโด
บัตรมันไม่โดนนะ
ของคนอื่นหมด
โดนด้วยโดนติดไปเลยใช่
ตัว
รองเท้า
ดึงไปเอาตัวใหม่มาอีกไหม
พี่เบิร์ดรองเท้าเลยดิจะได้รู้สึกแบบ
เสร็จแล้วก็เอาไปทอดกิน
ขวาหลัง
พร้อมครับ4 3 2
ใบไม้มั้ง
เฮ้ย พลาน มันไม่ใช่ใบไม้หรอก เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้มาเป็นสาวโรงงาน
สาวโรงงานยิ่งกว่าค่ะ ก็มี 3 คนมีแอนนี่ มีโดนัทแล้วก็มีโอ ฉากวันนี้นะคะ หนุ่มๆฮะหนุ่มๆทั้ง3คนนี่จะมาจีบ3สาวของเราก็จะแบบว่ามาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแกล้งให้แบบตกใจแล้วก็แกล้งให้วิ่งหนีกันไปคนละที่คนละทางโดยการเอาแมลงสาบมาเฟี้ยงใส่เรา จริงๆแล้วเราเล่นทุกเรื่องแล้วก็กรี๊ดอยู่แล้วอะค่ะ อย่างเล่นในตลาดสดก็กรี๊ดประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ย เสียงดีเสียงดีเสียงดีมีค่าเทอม <laughs> ก็น่าจะโดนแกล้งเท่าๆกันมั้ง เพราะว่าหนุ่มๆเนี่ยเขาอยากจะจีบสาวแล้วเขาหาวิธีแกล้งไงเงี้ยเสร็จแล้วก็เลยแกล้งทั้งสามสาวน่ะเท่าๆกัน แต่ว่าเวลาที่หนุ่มๆแต่ละคนไล่ไปทีละคนอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนสาวๆในแกล้งคืนมั่ง คนที่โดนหนักที่สุดนะรู้สึกว่าจะเป็นอ๊อฟอะค่ะ แฟนคลับคะ เรื่องนี้อ๊อฟโดนดิฉันต่อยเยอะมากนะคะ ยังไงแล้วก็ เมตตาปานีด้วยนะคะ <laughs> ไม่ได้ต่อยจริงนะคะ
เรื่องนี้เลยค่ะ รับบทเป็นใคร character เป็นไงบ้าง
ก็เล่นเป็นแพทนะคะ ในเรื่องเนี่ยเราจะต้องเล่นเป็นเหมือนคล้ายๆสองคนคือคนหนึ่งคือแพทอีกคนคือเนตรพทูจริงเขาเป็นคนเดียวกันแหละแต่ว่าเนตรพทูเนี่ยเป็นแพทเวอร์ชันที่ต้องปลอมตัวเป็นสาวโรงงานเพื่อจะมาพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าเราทำได้นะเราเป็นสาวโรงงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากคุณหนูไฮโซต้องการมาเป็นฉันทนาสาวโรงงานตรากตรำทำงานหนักปวดหลังอะไรเงี้ยสนุกดีนะคะวันแรกๆก็จะยากตอนแรกอ่านบทเนี่ยชอบมากตลกแบบขำอ่ะแล้วขำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยพอมาถ่ายจริงๆแล้วแบบโหยากเหมือนกันเพราะว่าเป็น comedy แล้วก็เราถนัดแบบเราเล่นบทชีวิตมาตลอดอะไรเงี้ยพอต้องมาเล่น comedy ก็ต้องปรับ เหมือนกันก็ต้องมีแบบ <gasps> อะไรอย่างเงี้ยมีแบบ ต้องมีแบบacting ที่มันเหมือนการ์ตูนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีค่ะต่างคนต่างระวังตัวค่ะเพราะว่าต่างถูกอำกันไปคนละหลายทีแล้วก็ตอนนี้โดนมีความแค้นที่ฝังอยู่ว่าฉันเชื่อแกอยู่หลายอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบมาถากถางเนี่ยจะเป็นแนวแบบทะเลาะกันมากกว่า ทั้งชีวิตจริงและในเรื่องก็เป็นฉากกุ๊กกิ๊กนะคะแต่อุปสรรคในการทำงานก็มีค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาต้องหลอกเราเอาแมลงสาบมาหลอกอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็วิ่งหนีแล้วก็ไปจะล้มเขาก็มาแบบรับกอดกุ๊กกิ๊กแต่ตอนถ่ายมันลำบากมากแล้วค่อนข้างเหนื่อยแล้ววันนี้เราก็ปวดหลัง แล้วก็ต่ายเองก็กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีแล้วเพราะอายุอานามก็มากมากอยู่ก็จะกว่าจะกระโดดได้ต้องมีแบบ save นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยปูบอกกันหลายชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะลำบากเรื่องนี้นิดนึงคือถ้าเป็นชีวิตจริงจะด่านะคะ ถ้า <laughs> มีผู้ชายทำแบบนี้จะด่าจะบอกว่าช่วยกลับไปคิดนิดนึงหรือถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกโทรมาถามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในเรื่องเราก็จะแบบโอ๊ยกลัวมากคือเป็นคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นปลาร้าไม่เกลียดอะไรอย่างเงี้ยเจอแมลงสาบก็แบบอี แต่เจอต่ายในเรื่องแล้วหีว่ะ ไม่ค่อยชอบเขาในเรื่องเห็นแล้วแบบจะอ้วกขึ้นไส้อะไรอย่างเงี้ยของเราเป็นแนวกัดค่ะไม่มีตบจุ่มนะคะมีกัดกันอย่างเดียวค่ะกัดแขวะกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วในเรื่องเขาไม่ค่อยชนะเราหรอกเขาก็จะต้องแบบอดทนว่าแบบทำไมอินนี่มันได้ถึงได้เอาแต่ใจตัวเองขี้วีนกรีดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ชอบที่สุดแล้ว ในเรื่องเราไม่รู้ว่าเขาแบบตั้งใจแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในเรื่องต่ายจะเป็นคนที่โดนนั้นเอาคืนบ่อยมากบ่อยเพราะว่าไม่ชอบเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นชู้กับ ภรรยาใหม่ของพ่อต่ายก็เข้าใจว่าโดนัทเนี่ยเป็นภรรยาน้อยของพ่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเรื่องก็ซับซ้อนต่างคนต่างไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คอยแกล้งกันเขาจะโดนนัดเยอะเดี๋ยวต้องเต้นไก่ย่างด้วยดู
อ่า
อันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์นะคะนักแสดงมีโดนัท
ครับผม
แล้วก็อันนี้บุ๊กนะคะ
แอนนี่บลูใช่
ก็เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นกันไปนิดนึงแล้วเป็นฉากที่แบบว่าพระเอกสามหนุ่มนั่นน่ะเขามาแกล้งไงแกล้งสามสาวเอาแมลงสาบเนี่ยมาโยนใส่อะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าจะให้สามคนเนี้ยหนีแบบแยกกันไปแล้วเขาจะได้ไปตามจีบกันไงทีละคนอะไรเงี้ยไง
ครับ ครับ อืม อ่า ครับ เรื่องประมาณอย่างนี้คือเหมือนแบบ
เออก็น่ารักน่ารัก
ละครไม่เครียดเท่าไหร่ไงอยู่ตามโรงงานอย่างนี้ใช่ไหมแต่ละคนก็ต่างแบบแบบฟอร์มของโรงงานอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ อืมเป็นเหมือนแบบว่า พี่ต่ายกับโดนัทจะเหมือนเป็นคู่แบบว่า
ครับผม ข้างบนไม่ให้แก้แค่
<laughs> คู่กัดกันอ่ะเออแบบคือแบบยังไงอ่ะจะให้แบบเขาจะทะเลาะกันตลอดเวลาไงแกล้งกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
แค่แครอท ครับ อืม นะ ก็เป็นละคร สนุกอีกเรื่องนะไม่เครียดเท่าไหร่
อืม ใช
ช่วง่หัวค่ำนะ
เป็นละครเย็น
ลูกงงเรื่องงานมากับลูกอย่างเงี้ยก็มานั่งดูการสนุกในครอบครัวกิจกรรมด้วยกันนะ
ๆอืมใช่แล้วค่ะ
ดูนะครับ Kun Noo Chantana นะเรายังมีอีกเบรกหนึ่งใช่ไหมให้ดูกัน
อืม
ครับผมวันนี้ไปดูกันดีกว่าครับ Kun Noo Chantana นะ
พร้อมนะคะ
ไปดูว่าจะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับ
เออ
แล้วก็ล้ม เฮ้ย
ไปพี่เป็น stand-in ก่อนไหมตาย อ้วกแตก พี่เป็น stand-in
ไม่มีแล้วครับ ตรงนี้ไม่มีแรงสาบแล้วครับ มีขึ้นมาตรงนี้แหละ
นิดนึง
อะไรนะ
นิดนึง
พูดว่าอะไรนะ
ต่ายก่อนจะไปตรงเนี้ย
ครับ
ต่ายมองโดก่อนว่าเป็นอะไรอ๋อจะล้มแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเมื่อกี้มันไปถึงมันเป็นรูคิวไงมันจะเข้าไปเข้าบล็อกเดี๋ยวมาลองซ้อมจะเป็น
ปึ๊บเลยครับโอเค ครับ
โดตรงเนี้ย โดยืนตรงนี้นะ
หนูมีปัญหานิดนึงค่ะความที่มันคือมันทำให้หนูจะล้มแล้วหน้ามัน
คือเอาหลังลงเลยใช่ไหม
ลงไปแล้วพลิก ได้ไหวป่ะ
ถ้าลงไปแล้วพลิกก็ได้ ถ้าอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าหมุนกลางอากาศแล้วหลังลงเลยไม่ได้
เฮ้ยท็อปเอ้ยมีอะไรนิ่มๆไหมบอกไปหามามี
ถ้าเกิดว่าเอาตรงนี้ลงก่อนแล้วพลิกก็ได้เอา
ได้เดี๋ยวพี่ไปหาอะไรนิ่มๆมา
อย่างเงี้ยได้
เดี๋ยวไปหา
พี่หมี แล้วตอนเอาจริงเราไม่มีเสียงใช่ปะหรือว่าแยก insert
เดี๋ยวมี insert เดี๋ยวมี insert อยู่แล้ว
คือให้พลิกแล้วเอาหลังลงเลยนะ
กระโดดไปตึ้งแล้วพลิก
เอาหัวไหล่ลงพื้นก่อนแล้วค่อยพลิก
ได้ครับ
ยังไงก็ได้นะถ้าอย่างนั้นได้ครับ
แต่สำคัญที่พี่ต่ายต้องกระโดดสูงนิดนึง ไม่มุด
ครับ
กระโดดสูงนิดนึง
ไหมซ้อมเลยเราซ้อมปึ๊บไปอย่างเงี้ยเหรอ หรือมันยังพุ่งอยู่ดี
ไม่ได้ประเด็น เป็นตับเป็นใหม่แล้วเป็นใหม่
ให้น้ำมนต์ยืนแล้วพี่ต่ายโดดข้าม
เดี๋ยวลงมาละ เนี่ยละ ข้ามเนี่ยแล้วก็โดดปุ๊บก็หลุดเฟรม
ไม่ต้องข้ามมาเฉียดไปอ่ะแต่มันมุดลงล่าง
ได้
ไอ้คนที่แม่ง20 กว่าแม่งก็ไม่โดดให้ดู
ถ่ายดิ
50 กว่าจะ60ไปแล้ว
อะไรนะ
แม่ง
ป๊อปลองซ้อมดีกว่าดูดีนะ
ไปดูดิ
อะไรมันรู้กระโดด
เก่งๆลงมา
เก่งลองเก่งลองโดดดู
เฮ้ยเดี๋ยวตายเขาตอนหลังไป
เดินไปเด้อวางกิ่งไม้ เดี๋ยวดึงออกก็ได้กิ่งไม้ได้เอาออกเลย เล่นไปก่อน
อาจจะหลุดแล้ว
มันมุดอีกทีวะ
ต่ายกลัวว่ะ
ต้องตามมาคนเดียวเอ็นมา
เดี๋ยวให้เอาเอ็นมาผูกต้น
ไม่ลอย
เดี๋ยวให้เขา
ไม่ลอย
เฮ้ย เฮ้ย
คนเดียวแบบเนี้ยจะหลุด
ครับ
เสียไหม
ขอบคุณครับ
ได้บอกหรือไม่ขอดูหน่อย
ใช่ครับเดินไปตามฟุตบาทเลย ร้องไห้ไปเลยโอ้ นั่งเลยหันมานั่งเลย เดินเข้าไปเดินเข้าไปคุณพรร้องไห้ทำไมครับคุณพรร้องไห้ทำไมครับผ่านเลยคุณพรจะตัวลงยอดตัวลง คุณพรร้องไห้ทำไมครับคุณไม่อยากให้คุณจีบอ่ะ
ก็ฉันไม่อยากให้คุณจีบฉันฉันไม่อยากมีแฟนอ่ะ
บอกว่าฉันไม่อยากให้กินนอกจากฟิวคนเดียว
น้ำมนต์
อย่าลืมนะหัวใจทำไมหัวใจผมอ่ะ
กิกมันไม่เป็นหัวใจกิกต้องมือ
มันไม่ใช่หัวใจ
กิก
หัวใจ
กิกต้องเอาไปนี่กิกเอา
ขอไปนี่เหรอ กิก
หัวใจพี่บี้เห็นแล้ว
กิกแล้วขยับด้วยกิก
งอก็ยังวนเป็นอีกหัวนึง หัวใจพี่บี้อ่ะ
งอเนี่ยขยับหัวใจ
ค่ะวันนี้มาถ่ายฉากอะไรกันคะ
วันนี้มาถ่ายฉากแบบว่า แมลงสาบคือเขาฝ่าย
คือผมจะแบบวางแผนไว้ว่าให้สามสาวเนี่ยเขาแยกออกจากกันเพราะว่าเพื่อที่แบบผมจะเข้ามาจีบเขาได้แบบสะดวกเพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยจะคอยกันท่าผม
คือถ้าเรื่องจริงเนี่ยคือกลัวแมลงสาบมากคือกลัวเลยอ่ะแล้วก็แต่พอมาถ่ายรู้ว่าเป็นของปลอมก็ไม่ค่อยกลัวค่ะเฉยๆ
ก็จะเป็นแบบว่าวางแผนที่จะเข้าถึงตัวพี่โอมากกว่าอย่างพอเนี่ยพอเขาแตกกระเจิงกันแล้วเนี่ยเราก็จะวิ่งมาหาเขาว่าเฮ้ยเป็นยังไงหนีอะไรมาแบบทำเป็นเนียนแล้วก็ หยอดทุกวันหยอดเพราะว่าผมต้องเล่นหลงรักเขาเนี่ยขอเบอร์เขาแล้วเขาจะเป็นคนที่แบบว่าขนาดเราพูดไปขนาดเนี้ยพูดแบบเสียวๆไปเขายังไม่รู้เลยอะไรเงี้ย
จะเป็นคนที่ซื่อมากมองโลกในแง่ดีแล้วจะแบบไม่อยากมีแฟนอะไรเงี้ยพอเขามาจีบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่อยากมีแฟนร้องไห้อะไรเงี้ยแบบว่า
อย่างผมก็มาขอเบอร์เขาอย่างเงี้ยขอเบอร์เขาจีบเขาเนี่ยแต่เขากลับร้องไห้บอกไม่อยากให้คุณมาจีบอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ
แฟนอะไรเงี้ย
ประมาณ
คือโอจะแบบว่าเฉยๆคือโอแบบว่าไม่ชอบโอก็จะแสดงให้เห็นคือแบบนี่จะตามมาแบบชวนไปกินข้าวพูดนู่นพูดนี่แต่นี่ไม่ชอบอ่ะก็แบบ ไม่รับคำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดมา
มุกมาที่แบบมุกแป๊กๆตลอดแบบพาจะแบบไปกินข้าวกันไปกินข้าว for house อย่างเงี้ยไอ้นี่ก็งงอะไรพอ
เพราะมันเป็นคนซื่อ
อาหารพื้นบ้านอะไรเงี้ยคือแบบเป็นมุกแป๊กๆตลอดไอ้นี่จะแป๊กตลอด
ก็ดีค่ะมัน ปกติจริงๆแล้วจะได้เล่นแบบว่า เป็นคนเรียบร้อยหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เล่นเป็นคน ซื่อดีกว่าซื่อมองโลกในแง่ดีแล้วมันตลกตลกกับตัวเองซื่อบื้อจนซื่อจนซื่อบื้อจริงๆเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่ทันคนอ่ะเขาพูดอะไรก็แบบถามไปแบบว่า
เขาพูดอะไร
หมายความว่าไงเขาบอกรักเธอกำลังจีบฉันเหรออะไรเงี้ยคือมันแบบซื่อๆมากแล้วมันรู้สึกว่ามันก็ได้เล่นอะไรที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะก็ดีสนุกดี ก็เตรียมเสียงกรี๊ดกันไว้เยอะๆ <laughs> เพราะว่าฉากแบบกลัวแมลงสาบกรี๊ดกัน หลายเทคมากแล้วก็ดังมากนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่ค่ะ
ก็ฝากละครน่ารักน่ารักคุณหนูฉันทนานะครับทางช่อง3ก็อยากให้ติดตามทุกคนแล้วก็มาดู นักแสดงหลายๆคนที่พลิก character ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนอย่างพี่โอ๋เงี้ยเล่นเด็กลง ครับ
ดีใจ
ครับผมครับ
ขอบคุณ
อืม
อืมอันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่ง
ครับผม
ในเรื่องนี้เขาจะเป็นแบบว่าสามคู่ไง
อ่ามีอันนี้คือพี่คู่พี่ต่ายกับโดนัท
มีต่ายคู่กับโดนัท แล้วก็
กิก
กิกคู่กับโอพี่โอใช่แล้วก็อีกหนึ่งคู่ก็เป็น
กับ อ๋อพิรดาครับ ออฟ
Aof กระรอกน้อยกับแอนนี่
กระรอกน้อยกับแอนนี่บรู๊ค
ใช่เรื่องนี้เขาก็จะแบบว่าน่ารักน่ารักนะ
อืม ใช่ครับผมนะ